สวัสดีครับผม เดี๋ยววันนี้มาทดสอบไฟฟ้านะครับ เป็น Maya นะครับ รุ่น MST ห้าสิบห้า นะฮะ มาในรูปแบบของ Strat ยุค เจ็ดสิบ นะครับผม หลักเลยจุดสังเกตก็คือตัวเนี้ยหัวจะเป็นแบบหัวโตนะครับ ลูกบิดแบบวินเทจของ Wilkinson นะฮะ แล้วก็คอเนี่ยจะอ้วนนิดนึงนะครับ ถ้าชอบนี่คือชอบเลย แต่ถ้าไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะไม่ถนัดนะครับ ดังนั้นแนะนำว่าลองไปหาเล่นใกล้บ้านก่อน ถ้าชอบเนี่ยจะซื้อมือหนึ่งหรือมือสองก็ลองตัดสินใจดูกันอีกทีนะครับผม ส่วนสเปคตัวนี้ก็จะเป็นปิกอัพของ Maya เองนะครับ ซีซิงซิงหยองเป็นแบบวินเทจแล้วก็เป็นแบบบล็อกเต็มด้วยนะครับ ซึ่งในราคาเนี่ยประมาณ เจ็ดพัน เนี่ยหายากมากนะครับที่จะได้สเปคแบบนี้ไป เข้าใจว่าทำมาแข่งกับ Squier ครับ แต่ว่าตัวเนี้ยดีกว่าเยอะเลย ถูกกว่ากันตั้งหลายพันนะครับ ถ้าไงก็ลองตัดสินใจกันดู เดี๋ยวผมจะลองเล่นเสียงปิกอัพแต่ละ position แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆให้ฟังคร่าวๆเป็นการตัดสินใจนะครับ ร้านผมมีขายนะครับ ห้าพัน นิดเท่านั้นเอง เริ่มมาที่ปิกอัพตัวนี้ก่อนเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับ เสียงก็จะเป็นไปทาง Strat นะ ไซส์บาง แล้วก็มีความ twang ประมาณนึงนะครับ ต้องอาจจะใช้เอฟเฟกต์ช่วยในการ boost ย่านบางย่านขึ้นมา อ่ะก็เป็นปกตินะ Fender ก็เป็นโทนประมาณนี้เลยครับ ส่วนตำแหน่งผสมนะครับ neck กับ mid แก๊กนี้ก็จะทำให้เราเล่นเสียงตีคอร์ดได้ดีนะแบบ fuzz คอร์ด ก็ได้ความ twang มาประมาณหนึ่งเลย ตำแหน่ง medium นะครับ ไม่ต่างกับ neck เท่าไหร่รวมก็เป็นด้านกลางมันจะชัดขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะตำแหน่ง bridge กับ mid นะครับ position นี้เสียงดีนะครับถือว่าโอเคเลย ต่อมาดู bridge นะครับผมเดาว่าต้องแหลมปรี๊ดแน่นอน อ่า ใช่จริงๆด้วยนะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ Strat ตัว bridge นะครับผม มันจะแหลมมากนะครับ นอกจากบางรุ่นที่เขา custom เสียงมาให้มันไม่แหลมจนเกินไปอืมประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาลองใส่เอฟเฟกต์คอรัสกันสักหน่อยนะ อืม หวานนะครับ โอเคครับ เสียงดีนะ ใส่คอรัสเดี๋ยวลองฟังเสียงแตกกันสักหน่อย จะเป็นยังไงนะ เสียงแตกก็โอเคนะผม ไม่ได้อ่าบางจนเกินไป แล้วก็มีความแตกแบบนิดหน่อย กำลังขยี้สนุกเลยอะจะเป็นโทนประมาณนี้ โอเคครับ ถือว่าเสียงแตกทำได้ดีมาก เดี๋ยวมาลองเสียง high gain ดูนะครับว่าจะเป็นโทนประมาณไหน อ่าวันนี้ ก็ไม่จีนะ ผมว่าปิกอัพมัน balance ค่อนข้างดีนะครับ ก็ดีนะครับ เสียงแตกใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียง clean กันอีกรอบนึง ก็คือโดยรวมตัวนี้ผมมองว่าเป็นกีตาร์ที่คุ้มนะครับสำหรับมือใหม่ที่ต้องการหา Strat หัวโตราคาไม่เกิน แปดพัน ตัวนี้คุ้มมากนะครับ แต่สายเดิมจากโรงงานค่อนข้างย้วยนะครับ ผมแนะนำให้เปลี่ยนสายก็จะดีขึ้นประมาณหนึ่งเลย fret ดีมากครับ อันนี้ต้องชมเลยว่าเก็บงาน fret มาดี ดีกว่า Fender อีก เพราะว่า Fender บางตัวจะมีลั่นตัวนี้จะมีการเก็บมนขอบๆมาครับ ค่อนข้างละเอียดมากเลย อันนี้ผมพูดจริงๆว่ามันค่อนข้างดี แล้วก็ด้วยความที่มันมาทำแข่งกับ Squier ครับ สิ่งที่ได้เปรียบคือมันได้ยี่สิบสอง fret Squier เนี่ยมันจะได้ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะขัดใจกับราคา แปดเก้าพันนะ แล้วมันไม่จบนะครับ การมียี่สิบสอง fret มันดีอยู่ ดีกว่าเยอะเลยฮะ ยังไงก็ไปลองพิจารณาดูนะครับสำหรับตัวนี้ผมขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อได้ครับผม ลิงก์อยู่ใน description นะครับผม ขอบคุณครับ